สะพานยางคืออะไร ในเรื่องของชิ้นส่วนที่อยู่บนยางรถยนต์นะครับ เชื่อว่าหลายคนอาจจะทราบกันมาบ้างนะครับ ทั้งดอกยาง แก้มยาง หรือขอบยาง แต่สำหรับคำถามว่าสะพานยางล่ะ คืออะไร เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับ และอาจจะยังไม่เคยทราบด้วยว่ามันคืออะไรด้วยซ้ำ วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำแล้วก็ให้เพื่อนๆรู้จักกับส่วนประกอบนี้กันนะครับ สะพานยางหรือ Tire Tread Wear Indicator คือปุ่มในร่องดอกยางบนหน้ายางรถยนต์นะครับ เพื่อวัดความสูงของดอกยาง เรียกง่ายๆว่าเป็นตัวบ่งบอกเวลาของการเปลี่ยนยางเส้นใหม่ ที่ผู้ผลิตกำหนดเอาไว้เพื่อความปลอดภัยครับ เพราะถ้าดอกยางอยู่ระดับเดียวกับสะพานยาง ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนยางรถยนต์กันแล้วครับ นั่นหมายความว่ายางเส้นนั้นถูกใช้งานจนสึกมาอยู่ในระดับที่ดอกยาง อาจจะทำหน้าที่ในการรีดน้ำได้ไม่ดีเหมือนกับยางเส้นใหม่ที่มีดอกยางหนากว่าครับ ที่ดูว่ายางมีการสึกจนดอกยางอยู่ในระดับเดียวกับสะพานยางหรือไม่นั้น ดูได้จากเครื่องหมายรูปสามเหลี่ยมที่อยู่บนแก้มยางนะครับ ซึ่งเครื่องหมายนี้นะครับจะชี้พิกัดตำแหน่งปุ่มสะพานยางในร่องดอกยางบนหน้ายางรถยนต์ และเมื่อมองผ่านทางด้านข้างของยางแล้ว เราจะสามารถมองเห็นระดับของดอกยางกับสะพานยางได้อย่างชัดเจน เพราะเป็นการมองทางด้านข้างทำให้สามารถเปรียบเทียบกันได้ครับ ตามปกติแล้ว ยางรถยนต์นะครับ จะมีอายุการใช้งานราวๆ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งานและสะพานยาง ถือเป็นตัวบ่งชี้ตัวหนึ่งในการระบุว่าถึงเวลาเปลี่ยนยางเส้นใหม่แล้วหรือยัง เพราะแม้ว่าในยางรถยนต์บางเส้นอาจจะไม่ได้มีการสึกขนาดชนิดที่ถึงระดับของสะพานยาง แต่ถ้ามีการแตกลายงาหรือมีความเสียหายเกิดขึ้นบนดอกยางหรือแก้มยาง ก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนยางแล้วเช่นกันนะครับ